เบิ่งหนทางเข้าบ้าน หมู่บ้านผมเด้อนี่ ทุรกันดารขนาดเลย โอ้ย ทางเข้าบ้าน ทางเข้าหมู่บ้านเนาะ เอ้ย แพ้เขาแต่ทางเข้าบ้านนั่นล่ะ แนวนี้ โอ้ย สิพารถล้มในแนวสิ เพิ่นก็สิมาเสริมแหละผมว่า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เกรดนะ เอ้ย ทางเป็นตาย้านเนาะ ฟ้าวบ่ได้เด้แนว อุ้ย ต้นอิหยังครับ คือดอกงามแท้ ต้นอิหยัง ต้นอินทรีบ่ คืองาม ขาวเต็มต้น โอ้ย มืดแล้วเด้ ทางก็แฮงยากอยู่ มีแต่ป่าทางข้าง ย้านคือกันอยู่เด้เนาะ ปีก่อนๆ นี่ยังเห็นอัน มีอันพวกลิงพวกหยังยังเห็นอยู่เด้ มันฮกเนาะ ป่าหลายแถวบ้านผม ทางก็ได้ แฮงฟ้าวเมืออยู่ งัวก็บ่ได้เอาเข้าคอกอยู่พี่น้อง ข้างๆ ก็พุ้น เขาเจ้าเอางัวเข้าคอกเบิดแล้วล่ะปานนี้ ขี่บ่ดีล้มเด้นี่ เอ้ยยะ เพิ่นก็หวังดีนำอยู่นั่นแหล้ว ซ่อมบำรุงเนาะ เอาดินมาใส่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเกรดนะ ผมคิดว่าเนาะ ก็สิเกรดอยู่แล้วเว้ยเนาะ คันแบบนี้มันสิขี่ได้ คันมันฝนตกนี่ปะ ขี่บ่ได้ดอกผมว่า ตัวนี้ป่าหยังเนาะ ป่าไผ่เด้ ป่านนั้นก็ยังมีคนเที่ยวอยู่ โอ้ ผักขี้เหล็กอ่อนๆ เลยว่ะ อ้าว มีรถเข้ามาเด้บาดนี้ มันคือสิหลีกเพิ่นได้ล่ะบาดนี้ เอ้า รถดินเด้พี่น้อง ผมสิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะบาดนี้ สิหลีกเพิ่นจั่งใดล่ะบาดนี้ หลีกทางข้างเนาะ นี่แหละครับ ทางชนบทยังบ่เจริญอยู่ ทุรกันดารเนาะ แถวนี้ก็ยังประมาณนี้อยู่นั่นแหละ พู้นบ้านผมอยู่ไกลๆ อยู่ทางในป่าพุ้นเด้ เข้ามาทางดีแน่ล่ะตัวนี้ แต่ว่าดีก็เป็นหลุมว่าเป็นดาวอังคารคือกันล่ะครับนี่ ทุ่งนาโล่งๆ เฮาเนาะ ธรรมชาติบ้านนอกเฮาก็ส่ำนี้ล่ะ เพิ่นก็สิเอางัวเอาควายเข้าคอกไว้แล้วล่ะ คือผมว่า เบิ่งดูหนทางครับ โอ้ย มาไงแท้เด้บาดนี้ ไงงอมเลยพุ้น เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ย คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ ไปเลาะใหม่มื้อหน้า มื้อนี้บ่ไหวแล้วครับ ค่ำละ งัวก็บ่ได้เข้าคอกอยู่ ฟ้าวเมือก่อนเด้อครับเด้อ